Even with numbers, anything can still happen.
พี่ครับผมขอโอ นี้ได้ไหมครับคือผมอยากโชว์โหดอะครับโอ้ยเอ้ยเอา
Remember that. Here.
อ้าวเอาเอง <laughs> เอาเอง
เก่ง
เลยเด้อ ตีนิดนึงเลยเด้อว่านอนบ่ เกินนั่นเราอ่ะ
เฮ้ยมีคนทิ้ง Sheriff
เราจะไปแบบช้าๆเราจะไปแบบช้า
Win, we survive.
ช้าๆแหละดีแล้ว
ๆช้าพี่ช้าใจเย็นๆเด้อ
เฮ้ยตั้ม
ตึม
อันนี้ก็ช้าเกิน <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่ ไปเตรียมพร้อมนะเตรียมพร้อมนะหนึ่ง
พร้อมยัง
Reloading.
เดี๋ยวผมรอเลยพี่ผมบ่แม่นตัวบุ๊ก
เอาเลยเอาเลยตัวบุ๊กเข้าเลย
แต่พวก
ว้า
เอ้ย
ว
แต่พวกตายหมู่อีกแล้ว
วายมอบไปสอง
ตายหมู่ ตายหมู่โชว์ไปหนึ่งที
มอบไปสอง
เออ แล้วมอง
เอ้าไม่โดน
Last player standing.
โอ้ยลุงนี่แม่งยังเอาอ่ะลุงแม่งตัวแปลกเลยทีมนั้นน่ะ
เออลุง
นี่ทีมเรานี่เป็นไงเป็นไงแบกเหมือนกันว่าแบกเหมือนกันว่านั่นไปบีหน่อยนะเออไม่ใช่
นี่กันนะ ไปบีแล้วไปบีแล้วพี่ทำตัวเสียงจับแจะจับแจะ อุ้ย
เฮ้ย
ผมกำลังเลือก
เฮ้ยมาว่ะ
30 seconds left.
กำลังช้อปปิ้งเหรอ
จับวิ่ง
เฮ้ยสองตัวเลย ซ้ายขวา เฮ้ยนี่
มันไปแล้วพี่มันไปแล้ว
เดี๋ยวเอครับ เอ้ย
ไปเลี้ยวไปเลี้ยว
One enemy remaining.
เอ้ย
ไปพี่หนี
S S S
ทันไหมทันไหมทันไหม
10 seconds left.
มาทันปะวะมาทันปะวะ
ไม่ทันมาไม่ทัน
เอ๊ะใจแล้วใจแล้ว
เออ
ระวังแล้วปลอดภัยแล้วจริง เฮ้ พี่ คือ
อย่ากระตกตากอย่ากระตกตาก อย่ากระตากตาติ
ไม่ได้ลง
มือสั่นมือสั่นมือสั่นเหงื่อละเหงื่อออก
ไม่ได้ลง ไม่ได้ลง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 ไม่ลงไม่ลงเลย
เหงื่อออกเหงื่อไหล โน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 อย่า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 
แน่ชอบเล่นเครื่องหรือเปล่าเราอะ
อ้าวโถ่
เอสดี เออนี่เจอ
โอเค โอเค
ไปปะ
นิ้วพันจัดเลย
<laughs> AFK อะไร
เออคือผมแก้ใหม่แล้ว AFK AKF AFK ไง
นี่ปืนนี้ได้เอ็ดนะเนี่ยปืนนี้ได้เอ็ดนะบอกเลยโม
เอ้ย
เอาปืนผมหาย
Yo, yo, microphone check, make it a microphone check. Give it a microphone, I make the microphone dead. Don't step to me, newbie, I could truly be moody. I could have played the fucking Grinch in the movies. I've been a part-time shadow cat, part-time. That is not a guy that I would ever want to try to battle rap. Snap, crackle, pop, mind fried to a crisp, make an MC into a wide-eyed lunatic.